สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผมเซียวนะครับ เช้านี้มีสาระทางการเทรดมาเล่าให้ฟังเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นประเด็นเกี่ยวกับ หนังสือครับ ไม่ใช่หนังสือหรอกมันเป็นงาน audio ของคุณ Van K Tharp นะครับ หนึ่งใน Market Wizard นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เป็นที่เขาขายใน Amazon นะ มันเป็น audio ครับ CD นะ CD Audio นะฮะ แล้วก็ ผมก็ไปเจอมาเลย เอาเนื้อหาส่วนแรกครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่า คือมันประเด็นนี้มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะ ผมว่า มันเป็นปัญหาใหญ่เลยแหละที่นักเทรดส่วนใหญ่ เจอกันครับก็คือว่า ทำไมนักเทรดส่วนใหญ่ไม่สามารถ ทำกำไรให้ได้สม่ำเสมอยั่งยืนลืมบอกนิดนึงว่า มาจากที่มานะเนี่ยฮะของคุณ Van K Tharp <coughs> ชื่อว่า How to Develop a Winning Trading System that Fits You นะครับ วิธีการพัฒนา ระบบเทรด ที่เป็นระบบเทรด เพื่อชัยชนะนะฮะระบบเทรดเพื่อชัยชนะ ที่เหมาะสม กับคุณครับนะฮะ ดีนะครับตัวนี้ดีนะผมว่ามันมีหลายส่วนที่ คือจริงๆผมเริ่มต้นเหตุผลที่ผมเจอตัวนี้นะเพราะว่า ผม search คำว่า trading system นะผมอยากจะทำซีรีส์ต่อไปนะผมจะทำเรื่องนี้คือการพัฒนาระบบการเทรดให้กับ การพัฒนาระบบเทรดครับเนี่ยลิ้นพันกัน <laughs> การพัฒนาระบบเทรดครับนะจากนี้ไปนะก็เลยพยายาม search และซื้อหนังสือครับที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ มา สรุปแล้วก็เล่าให้ท่านฟังแล้วกันมันจะได้เป็นเราจะได้ก้าวไปข้างหน้านะเพราะว่าจริงๆผมวนอยู่ กับสิ่งที่เรียกว่า psychology นะความผิดพลาดของนักเทรดนานเกินไปละ ต่อไปผมจะก้าวไปสู่ การสร้างระบบเทรดนะครับซึ่ง ก็แน่นอนครับ เมื่อดูชื่อผู้เขียนแล้วก็ ต้องเลือกก่อนนะครับเพราะว่าคนนี้เขาก็มีเนาะเขาก็มีแบบ Market Wizard นะครับนะฮะก็ เชื่อขนมได้ว่าสิ่งที่เขาพูดเขาสื่อนั้นมันเป็นของดีนะฮะ นี่เป็นส่วนแรกนะครับของงานนะของตัวชุด booklet เนี่ยนะฮะ เป็นซีดีนะแต่มันก็มีเอกสารแนบก็อยู่นะฮะ คือ เขาบอกว่า มันจะมีภาพนะครับแต่ผมไม่ได้เอาลงคือว่า คือ ปัจจัยสำคัญต่อการสำเร็จ ต่อการเทรดที่สำเร็จนะครับ ปัจจัยสำคัญต่อการเทรดที่สำเร็จนะครับ Key Element of a Successful Trading Model ครับ เริ่มต้นจากอะไรนะครับ เริ่มต้นหัวบนคือมันจะเป็นพีระมิดนะครับพีระมิดเป็นสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมนี้นะ แล้วมันข้างบนสุดคือว่าคุณต้องมีแผนการเทรดครับ business plan ครับนะฮะ จากนั้นมันก็แยกย่อยเป็น money management แล้วก็ discipline ครับ คือ money management กับวินัยเนี่ยมาคู่กันครับ โดยที่ถูกควบคุมโดยแผนการเทรดครับ business plan ครับ แผนการธุรกิจคุณ จากนั้นก็ต่ำจาก money management และก็ discipline ก็จะเป็น system ครับ development แล้วก็ testing แล้วก็มี 10 tasks of trading ผมเคยทำเรื่องนี้อยู่นะ 10 tasks คุณลอง search ดูนะครับ 10 10เลยนะ 10 งาน 10 อย่างของนักเทรดประมาณนี้นะฮะ แล้วก็สุดท้ายคือล่างสุดของสามเหลี่ยมก็คือว่าเป็นความเข้มแข็งจากภายในหรือ inner strength นะฮะ ซึ่งโดยเริ่มบทเริ่มต้นเนี่ยคุณผู้เขียนคือคุณ Van K Tharp เขาตั้งข้อสังเกตว่าทำไมการเทรดจึงยากเย็นแสนเข็ญนักสำหรับผู้คนส่วนใหญ่ครับ Why trading is so difficult for most people นะครับ ผมก็ลองอ่านดูและไล่แปลดูนะครับ ก็เป็นอะไรที่สั้นๆนะ แปลแล้วก็สรุปมาให้ท่านฟังแบบนี้นะ คือว่า หรือเบื้องต้นนี่ผมบอกก่อนนะ ผมเคยฟังคนอื่นเขา Twitter แล้วบอกว่าจริงๆอ่ะการเทรดมันไม่ยากหรอก ใช่ไหมคือถ้าการเทรดมันเป็นเพียงแค่การซื้อและขายไม่ยากหรอกใช่ไหมคุณเคาะซื้อหุ้น คุณเคาะขายหุ้น เคาะขวาซื้อแล้วก็อะไรนะเคาะขวาซื้อที่ offer ใช่ไหมใช่ไหม bid หรือ offer ว่าไม่แน่ใจนะเคาะขวาซื้อครับเคาะซ้ายขายวันนี้นะง่ายมากครับ ถ้าคุณมองแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเทรดมันมีความลึกซึ้งกว่านั้นคือว่าเราเข้ามาเทรดเรามาซื้อหุ้นขายหุ้น เพราะต้องการกำไรครับ ดังนั้นเนี่ยการซื้อขายหุ้นไม่ยากแต่ว่าการจะทำกำไรได้สม่ำเสมอนั้นโคตรยากเลยครับ คือบางทีเราทำกำไรได้ครับ แต่บ่อยครั้งเราก็จะรักษากำไรไม่ได้ครับ หรือบางคนก็ไม่สามารถทำกำไรได้เลยครับ ในบางช่วงเวลาหรือทุกช่วงเวลาก็ได้นะครับทำไมคุณ Dr. Van K Tharp บอกว่าเหตุผลที่ผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยเทรดไม่ได้เงินมีอยู่ 3 เหตุผลด้วยกันนะครับ 1 คือ พวกเขา ไม่มีเป้าหมายครับหรือ ไม่มีแผนการเทรดครับ โดย เขาระบุว่าจริงๆแล้วเนี่ย การเทรด ก็คือการทำธุรกิจแบบหนึ่งครับ การที่นักเทรดส่วนใหญ่นั้นล้มเหลวในช่วง5 ปี 1-5 ปีแรกนะ เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าถ้าคุณไปดูจริงๆนะ ในการทำธุรกิจอย่างอื่นเช่นกันนะครับไม่ต่างเลยนะธุรกิจโดยทั่วไปนะครับ ค่าเฉลี่ยอย่างนี้คือว่า ในที่สุดแล้วเนี่ย ช่วงแรกๆอ่ะคนจะเข้ามาง่ายแต่ว่าจากนั้นไปมันจะมี คนที่อ่อนแอครับต้อง ล้มหายตายจากแล้วก็เลิกล้มหรือว่าเป็นผู้แพ้ออกไปจากตลาดครับ คนที่แข็งแกร่งสุดจะยืนระยะได้ยาวนานกว่าคนอื่นครับนะฮะดังนั้นเนี่ย การทำธุรกิจกับการเทรดก็เหมือนกันครับ ไม่ต้องแปลกใจก็ทำไมนักเทรดส่วนใหญ่จึงได้ล้มเหลวเพราะว่านี่เป็นปกติของการทำธุรกิจเหมือนกันนะครับ เพราะอะไรครับเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังคือว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เข้ามาเพราะอยากได้กำไรครับเข้ามาเพราะความโลภเข้ามาเพราะคิดว่ามันง่ายคือเราตั้งต้นไปที่ตัวเงินครับแต่ เราไม่มีแผนนะครับ เราไม่มีแผนการเทรดที่ดีพอครับเนี่ย ผู้คนส่วนใหญ่จึงต้องล้มเหลวเพราะว่าเขาไม่มีแผนการเทรดที่ดีพอครับส่วนใหญ่เป็นปัญหานี้เหมือนกันฮะ แล้วแผนการเทรดที่ดีคืออะไรครับแผนการเทรดที่ดี มันต้องประกอบด้วย 5 อย่างนะครับคือ 1 คุณต้องมีเป้าหมายครับเป้าหมายว่าคุณจะ มาเทรดเพื่ออะไร เทรดแบบไหนสไตล์ไหนนะฮะ มีระบบครับเป้าหมายคือระบบไหมครับเป้าหมายคือว่าคุณอยากได้โอเคละคุณอยากปั้นพอร์ตให้โตใช่ไหม โตเท่าไหร่อ่ะ สมมุติโตเป็น10เท่า แล้ว10เท่าคุณก็ breakdown ลงมาว่าแล้วคุณจะเทรดหรือคุณจะลงทุนแบบไหน สไตล์ไหน พอคุณเลือกสไตล์ไหนแล้วปั๊บคุณต้องลงมาต่อว่า แล้ว indicator ล่ะหรืออะไรตัวบ่งชี้จุดซื้อของคุณจุดขายคุณ จากนั้นก็ลงมาต่อว่า คุณจะแบ่งเงินซื้อยังไงและคุณจะบริหารความเสี่ยงยังไงครับเนี่ยลงมาแบบนี้ไปเรื่อยครับนะฮะ เป้าหมายสำคัญครับส่วนใหญ่มีเป้าหมายแต่ว่าพอ ถามต่อไปว่าแล้ว คุณจะทำยังไงให้ถึงเป้าหมายนั้นไม่รู้ครับ <laughs> ไม่รู้เนี่ยจะเป็นทำให้เขา กลายเป็น ผู้แพ้ไปโดยปริยายครับเพราะว่าไม่มีแผนไม่มีเป้าหมายครับ รู้แค่ว่าอยากจะได้แต่ว่าแผนการไม่มีนะฮะ 2. คุณต้อง มีรู้จักครับ รู้จักวิธีการ ทางจิตวิทยาครับเรียกว่าปัจจัยทางจิตวิทยาที่ จะควบคุมตนเองครับเพราะว่าการเทรดแล้วเนี่ย มันเป็นเหมือนเกมครับมันเหมือนเกมการเงินที่โหมัน เล่นกัน เอาตายครับนะฮะถ้าคุณหวั่นไหวหรืออะไรก็ตามคุณไม่มีจุดยืนตัวเองเนี่ยเละครับ และเท่าที่ เรารู้กันนะครับเพราะว่า ศัตรูตัวร้ายสุดของนักเทรดก็คือตัวนักเทรดเองนะฮะ นี่แหละครับทำไม psychology จิตวิทยาการเทรดจึงสำคัญเพราะว่า ปัจจัยที่ทำให้เราตัดสินใจอะไรบางอย่างทุกอย่างแหละมันมาจากสภาพจิตเราเองครับหรือเรียกว่า psychology นะครับถ้าคุณไม่รู้จัก อะไรที่เป็นตัวกระตุ้นอะไรที่ทำให้เราคิดแบบนั้นทำแบบนั้น อะไรก็ตามที่ทำให้เรา สร้างสิ่งเรียกว่า unforced error ได้นะผมว่าคุณมีปัญหาแล้วครับนะฮะ ข้อ3ครับ คุณต้องเข้าใจว่าธุรกิจดำเนินงานอย่างไรครับ ธุรกิจการเทรดดำเนินงานอย่างไรต้องเข้าใจนะครับ ว่าทำยังไงคุณจะได้เงิน คุณจะทำเงินจากการเทรดได้อย่างไรนะฮะ จะซื้อหุ้นตัวไหน ซื้อทำไมถึงต้องซื้อตัวนี้เหมือนกับที่เสี่ยยักษ์บอกว่าก่อนจะซื้อหุ้นคุณต้องรู้ว่าทำไมมันถึงต้องวิ่งขึ้น ทำไมมันถึงจะวิ่งขึ้นเหตุผลคืออะไรคุณต้องรู้ก่อนฮะ และ ผมต้องเสริมอีกว่า ถ้ามันไม่เป็นอย่างที่คุณคาดหวัง คุณจะหนีตรงไหนด้วยนะฮะ คือ มองเห็นโอกาสแล้วก็เผื่อทางถอยด้วยนะฮะ เผื่อว่าจะผิดพลาด จะหนียังไงด้วยนะครับ ต่อมาครับคุณต้องมีการค้นคว้าอย่างต่อเนื่องครับ ถ้าคุณอยากเทรดให้สำเร็จ แบบทำธุรกิจนะครับคุณต้องค้นคว้าหาข้อมูลมา เพื่อที่จะเสริมจุดแข็งแล้วก็ลดจุดอ่อนให้ได้นะครับ สุดท้ายคือข้อ5คุณต้องมีแผนรับมือกับหายนะที่คาดไม่ถึงครับเนี่ย เป็นการมองความเสี่ยงที่เรียกว่า worst case scenario ครับ คิดเผื่อไว้ว่าถ้าหุ้นคุณซื้อแล้วมันเปิดแก็บลงมาแรงๆเนี่ยทำยังไงคุณจะไม่เสียหายหนักโอเคมันเสียหายแน่นอนแต่ว่าทำยังไง คุณจะยังคงเหลือเงินส่วนใหญ่เอาไว้ได้ครับ เนี่ยฮะ มันจะชี้ลงไปถึงจุดที่เรียกว่า position sizing เนี่ยนะครับ ต่อมาครับเหตุผลข้อที่2ที่ นักเทรดส่วนใหญ่ล้มเหลวเพราะว่าเขาซื้อหุ้นผิดตัวครับ เขาซื้อหุ้นผิดตัว พอซื้อหุ้นผิดตัวแล้วก็ไม่ยอมตัดขาดทุนครับไม่ยอมรับว่าตัวเองคิดผิด แถมยัง ถัวเฉลี่ยครับพอถัวเฉลี่ยปั๊บเนี่ยถ้าเป็นหุ้นตัวซวยจริงนะโอ้โหเละเลยครับหมดตัวเลยนะครับ เพราะคุณจะไม่ยอมแพ้แน่นอนครับบางคนเนี่ยนะ คือไม่ขายไม่ขาดทุนจริงแต่ว่าโอ้โห ทนถือ5ปี6ปี10ปีกว่าจะกลับมาเนี่ยว่า เสียเวลาชีวิตแน่นอนครับนะฮะเจ็บปวด ใครทนขนาดนั้นผมไม่รู้แต่มีนะผมเคย จำได้เลยว่าเคยเมื่อหลายปีก่อนผมไป นั่งประชุมผู้ถือหุ้นครับแล้วก็หุ้นเสร็จสลึงนะครับ มี แทบทุกหุ้นทุกตัวนะมันจะมีคนคนหนึ่งพูดออกมาให้กำลังใจผู้บริหารว่าเนี่ย เขาติดหุ้น ตั้งแต่ ราคา2หลักตอนนี้เสร็จสลึงเขายังทนถือนะให้กำลังใจผู้บริหารสู้ต่อไปวันนี้โหผมว่าคนเนี้ย ใจทำด้วยอะไรครับสุดยอดเลยนะฮะ แล้วก็สุดท้ายเหตุผลข้อ3คือว่า พวกเขาไม่ต้องการยอมรับผลการกระทำตนเองครับนะฮะ คือส่วนใหญ่เนี่ยเทรดเพราะว่า อ้างโชคครับอย่างเช่นก็บอกว่าเนี่ย ถ้าฉัน โชคดีกับการเข้าซื้อตัวนี้นะฉันจะทำเงินจากตลาดหุ้นอย่างมากมายเลยแต่โชคร้ายจัง ที่ ฉัน ไม่เคยได้โชคดีเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับเนี่ย <laughs> นี่เป็นสิ่งที่ นักเทรดส่วนใหญ่บ่นกันครับเพราะว่า เขาไม่ได้มีระบบครับเขาแค่อยากจะเสี่ยงโชคกับหุ้นคือเขามองหุ้นเป็นเหมือนใบลอตเตอรี่ใบหนึ่งนะฮะ ถ้าเขาไม่อ้างโชคไม่พึ่งพาโชคเขาก็ต้องพึ่งพาคำแนะนำจากคนอื่นครับนะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสองข้อนี้ก็มาจากการที่เขาไม่อยากจะตัดสินใจเอง ไม่กล้าตัดสินใจเองแล้วก็ เขาไม่พร้อมจะรับผิดชอบกับสิ่งที่เขาทำครับ พอเขาผิดพลาดมาเขาก็จะใช้โอกาสเนี้ยไปโทษคนที่แนะนำหุ้นโทษโชคชะตาไปซึ่งแน่นอนครับถ้าคุณมาเวนะเรียบร้อยครับ เป็นนักเทรดที่ล้มเหลวแน่นอนครับนี่ครับนี่เป็นส่วนแรกที่ผมได้มาจาก มันเป็น audio book นะครับชื่อว่า How to Develop a Winning Trading System That Fits You นะฮะ มีขายที่ amazon.com นะครับลองไป แพงนะประมาณ 6,000 บาทนะครับก็ลองไปหาดูถ้าใครสนใจนะครับ เท่านี้นะครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ